สวัสดีผู้ชมเช่นกันนะที่เลือกสู่ Minecraft นะ เดี๋ยวผมนะคนเดิมมาเฟสไลออนเกมเมอร์ทีวีนะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟ Mineplex กันนะ โอเค ก็ ขอเวลาสักครู่นะ เดี๋ยวโอ้โหมีเสียงแก๊สด้วยนะ โอเค ไม่ได้นี้ดิ อ่าไอ้นี่ทัด เออ จุเออ แบบนี้ ครับเดี๋ยวเรามาเล่น Sky Wars แบบโซโล่กันไปลุยครับ โอเคนะ ตอนนี้อยู่เซิร์ฟ Mineplex นะเซิร์ฟที่ทุกคนน่าจะลืมกันหมดแล้ว นะโอเค เออเกิดมาแล้ว ปึ๊บโอ้ โอ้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 ตีกันได้ What the fuck โอเค จะเลือกสายอะไรดี สายนโพไม่ไม่ไม่เราจะเลือกสายขุด สายเอ้ยสายนโพเออ นี่ กำลังไปแล้ว ตอนนี้ มาแล้วอืมสามสองหนึ่ง ตึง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 มาแล้ว ให้เราไปเปิดกล่องนะ กล่องไม่ได้กดแค่ครั้งเดียวมันจะของมันจะหล่นลงมาแล้ว fuck ทำไมได้ของแบบ กากๆวะ fuck skin กูก็ดีนะ skin กูก็เท่ แต่ทำไมกูได้ของกากเฮ้ย enchant ของ enchant อ่าขอนะ ขอใส่อ่าโอเคเดี๋ยวเราคูณเหล็กก่อนนะ เหล็กสองก้อนนะ สองก้อน โอเค ขึ้นไปข้างบนนะเพื่อครับไอเนี่ยดาบเหล็กนะ เย้ แค่นี้เลยครับเราก็ไปไฟกับคนอื่นได้แล้ว นะหรือบอกนะเซิร์ฟนี้มันเป็น bug ตรงที่เราใส่ชุดเกราะ enchant ไม่ได้นะโอเคครับ ชึบโอเค ดู skin ตัวเองไปมันเท่เนาะเออโอเคปะ เดี๋ยวเราต่อไปตรงนั้นกันเลย เฮ้ยแกเจอร์แกเจอร์ นะผมชื่อว่าแกเจอร์นะใครอยากเจอผมได้ก็เข้ามานะ Ip เซิร์ฟอยู่ในล่างคลิปนะก็ได้ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม ขึ้นไปนะ แต่ หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่จุดหนึ่ง เข้ายังไม่ได้นะ หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ ก็เข้าได้นะโอเค ตอนนี้เราต่อมาตรงนี้แล้วนะ เออเราไปตรงนั้นกัน เพราะมันมีกล่อง ผมเคยเล่นแบบนี้จำได้นะมันมีกล่อง โอเค กระโดดข้ามไปเลยนะ โอเค ไม่มีใครตามหลังนะ นะ ไม่มีใครตามหลังกูอยู่ โอเคขึ้นไปครับ ชึบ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 ปุ๊บโอเค ขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาปุ๊บเราให้เราทำการทุบตรงนี้ออกนะ อ่าผมจำได้ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องห่วงรู้สึกเฮ้ย โอเคครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ดิกูตรงนี้อ่า ชึบ มันโดกล่องไปแล้ว อ๋อ ไอ้บ้า โดกล่องไปแล้ว มันโดกล่องไปแล้วว่ะ โอ้ เซ็งนะ เซ็งเลย ไปเลยนะเรา ไปตรงกลางกันเลยนะไป go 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 เอ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบโง่แล้วไงนะ โอ้โหไก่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 อย่าพึ่งไก่อย่าพึ่งตกนะลูก ตกนี่พ่อเซ็งเลยนะ เออโอเคไป บ๊อบมาเน่บ๊อบ บ๊อบใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นโหแม่งตีโคตรแรงเลยไอ้สัสเอ้ย กลับแป๊บนะมีคำหยาบขอไปนะเพื่อความบันเทิงอย่าไปลอกเลียนแบบแล้วกัน เฮ้ยมีพี่อักเพชรว่ะ เฮ้ยไอคนนั้นไอคนนั้น ไอคนนั้นโอ้อ้าว ไก่ไอ้นั่นนี่ว่ะ กูกูขอกล้าแล้วกันอืมตายแล้ว ไก่ไก่ตาย เฮีย มึงมึงเร็วมึงเร็วมึงเอ้ย พี่เฮ้ยมีนกว่ะ เดี๋ยวจัดจัดของก่อน เฮ้ยตอนนี้ ใส่เสื้อ กางกางเกงช้าจะใส่ทำไมมันใส่ไม่ได้ก็บอกไปแล้ว นะซอมบี้ซอมบี้ตัวเล็กบอกว่าโอ้โหไอ้สัส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมาว่ะแม่งมาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแม่งโอ้โหโอ้ของดีของดีเดี๋ยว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 กูไปแล้วกูไปแล้ว อ้า ไอ้สัสเจียมนะ เฮ้ยแม่งมีข้างบนอยู่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเองว้ามาจากไหน เองว้ามาจากไหนโอ้ โอ้โอ้โอ้ชิบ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  ชิบแล้วชิบแล้ว ชิบแล้ว กูมาแล้วกูมาแล้ว ไอสัตว์ตายไปเลย นะเป็นลมแดกไปดิ อ้าว Ender Pearl กูเจอ Ender Pearl เอาออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไก่ออกไป เอา Ender Pearl Ender Pearl ขอ Ender Pearl ขอ Ender Pearl Ender Pearl ไอ้สัตว์เอา Ender Pearl ไม่ได้ เอาของเต็มนี่หว่าลืม เอาไก่ออกไป จะตายละ กินไก่สักนิดสักนึง นะ โอเคแล้วก็ทิ้งไก่ออกไป ทิ้งทิ้งทิ้งโอเค โอเคเราได้นะโอ้โหสามลูกเลยนะ นะ โอเคเดี๋ยวอาหารเอาเอามาด้วย อาหารมาไว้ตรงนี้นะ โอเคมีธนูด้วยอ่าธนูมาด้วยครับ โอเคเราจะใช้ขวานเพชรในการโจมตีนะ ซึ่งขวานเพชรมันแรงก็ไอ้ไอ้ซืด คุย อ๋อ เอ้าไอ้เบื่อ มึงก็ไม่บอกกูตั้งแต่แรกว่ามึงมาตั้งแต่ตอนไหน นะ เดี๋ยวเล่นใหม่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนะ น่าสมเพชเหลือเกินโอเคกลับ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 ล็อบบี้นะโอเคไป กลับ spawn ดิเอลบี้นะโอเค แป๊บเดียว เออมันแบบติดติดขัดขัดมันต้องโหลดนานนะ โอเค นี่เกมจะเริ่มแล้วนะเดี๋ยวเราต้องเลือกใส่ลูกโพเหมือนเดิมนะใส่ลูกโพมันดีนะ ใช่ป่ะ โอเค เดี๋ยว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 เมื่อกี้อ๋อ เอาเอาเอา งอ เป็นแฟนกับฮีโร่บายแล้วครับ ไม่ใช่แล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมาแล้วหุ้ยแบบนี้ แบบเว้ยไป ทุบกล่องแล้วอันดับแรกโอ้ได้ของเป็นชาร์จเนี่ย โอเคเอามานะของอะไรก็เอามาให้หมดนะ โอเค ขอขุดหน่อยดิว่าขุดได้ปะ ไม่ได้หรอ ต้องต้องใช้นั้นอย่างเดียว ใช้ที่ขุดเหล็กอย่างเดียว มันหืม โคตรแบบ นะทำลายชีวิตประชากร โอเคเอามา เออนี้ด้วย ต้องใช้ที่ขุดเหล็กนะโอ้ย ตายโคตรโง่ ไอ้บ้าโอ้โอ้โอ้รอตายได้เลยนะ โอเค กลับล็อบบี้เลย พอพอกลับล็อบบี้ ไปเล่นเกมอื่นบ้างนะ ไอ้บ้านะโอเค ไป เออเออ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันขี้เกียจละนะ โอเคกลับล็อบบี้ก่อน L O B B Y ล็อบบี้โอเค กลับล็อบบี้นะโอเค ร้อยครับ ตอนนี้เรากำลังกลับล็อบบี้อยู่นะ รอแป๊บเดียวนะโอเค ตึ๊ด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 โอเคมาแล้ว เฮียบ ถ้าท่านชมอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะให้ท่านชมเล่นมินิเกมนี้นะเดี๋ยว พุ่ง พุ่ง พุ่งพุ่งพุ่งโอเค เกมให้ท่านชมเล่นมินิเกมนี้นะเนี่ย มันจะเป็นมินิเกมแบบ จากกากเทพนะโอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ล็อกอินก่อน P W ใช่ไหมแล้วก็รหัส เฮ้ย ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบชึบ ได้ปะ ไม่ได้เหรอ อาทับ register ดูดิ ซึ่งเซิร์ฟนี้มันแบบ ไม่รู้อะ อาใส่รหัสมั่วๆมันก็ไม่ได้ จุ๊บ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 ได้ปะโอเค ไม่ต้อง login ละ ไม่ต้อง login ช่างแม่งนะ โอเค พอเลิกเลย โอเค Open Chest ขอเปิด ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องทับ register นะ โอเค ขอทับ register ได้ไหมลองดู register แล้วก็รหัสศูนย์ศูนย์หกตัว R ศูนย์หกตัวศูนย์หกตัว ก็ไม่ได้นะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ใครชอบอย่าลืมนะ ไลค์แชร์กับ subscribe บ๊ายบาย เดี๋ยวมีเกม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวทานหน้า เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้นะ มีเกมนี้ เฮ้ย skin หิน เข้ามีเกม อ๋อ มีเกมนี้คือให้เรากระโดดหนีมังกรนะ ถ้ามังถ้า ถ้าเราเข้าไปหามังกรเราจะตายทันทีนะ โอเคไปละ บ๊ายบาย